สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com Towers รายการ ดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศี ดวงชะตาตามวันเกิด ดวง 12 ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์ โหราศาสตร์ไทย ระบบสุริยยา และโหราศาสตร์ไทย ระบบสิทธิวิชามหาเวทดุจดาว คำพยากรณ์ดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทย ระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาล บูชามหายันวัตถุมงคล ช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาและรวย เรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้าน ในด้านของการงาน การเงิน ความรัก และผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวัน บริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้า กิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูชื่อนามสกุล ดูเลขมงคล ดูบ้านเลขที่ และในช่องรายการนี้จะมีรายการดวงชะตาต่างๆ ดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะ ก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์ คลิปกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนธันวาคม 2565 นะครับ ในการดูดวงชะตาเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตของท่านให้ดีที่สุด ตามหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และโหราศาสตร์ไทยสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับคำพยากรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นคำพยากรณ์แบบโดยรวมมหาภาคนะเป็นการดูแบบรวมๆกว้างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะทางที่ดีนะครับคุณควรที่จะหาโอกาสมาดูดวงชะตากับอาจารย์สักครั้งหนึ่งนะครับว่าดวงใครดวงมันนะคือกรรมแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วก็บริการอื่นๆนะครับในการที่จะเสริมดวงชะตาบูชามหายันพระพุทธเจ้า5พระองค์เสริมในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเรียกทรัพย์นะครับหรือถ้าท่านใดจะบูชาดวงพิชัยสงครามก็ได้ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับนะ แล้วก็นะครับดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่นะครับนะศาสตร์แห่งตัวเลขต่างๆนะครับเลขศาสตร์ต่างๆนะก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับหรือจะเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพน้ำสปอร์เห็ดหรือจือแดงสกัดตาหลินจลินนะครับก็สามารถช่วยบำรุงร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้คุณจะได้มีความสุขนะครับนะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับแล้วก็ศูนย์ดูแลรับเลี้ยงผู้สูงอายุนะครับนะดูแลเหมือนครอบครัวนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับก็จะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งโยกย้ายนะครับก็จะมีดาวไม่กี่ดวง2-3 ดวงนะครับก็ถือว่าดีในดวงชะตา นะจะได้ไม่มากจนเกินไปซิมเหลี่ยงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอห่อนะครับนะนะงั้นในดวงชะตาในเดือนธันวาคมนี้นะครับจะมีดาวมฤตยูพักองศาเดินถอยหลังเข้าสู่ราศีเมษในวันที่1ธันวาคม2565นะครับ พักเนี่ยเวลา 15:11 น.นะครับก็เข้าสู่ราศีเมษ นะ ต่อมาคือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์นี่จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นมหาจักรนะครับมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันฉงเฉงเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะต้องเหนื่อยก่อนในระยะแรกสุดท้ายก็ประสบผลความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีนะครับประสบผลความสำเร็จอย่างมากด้วยเช่นกันนะเพราะว่าเป็นมหาจักรดาวศุกร์จะเสิร์ชนะครับในวันที่8ธันวาคม2565เวลา 02:48 น.ก็เข้าสู่ราศีธนูนะครับอยู่ในเรือนพฤหัสบดีในดวงชะตานะมาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวที่นี้จะย้ายราศีนะครับในวันที่16ธันวาคม2565นะ เวลา 21:35 น.อาทิตย์นี้ก็เข้าสู่ราศีธนูด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาอยู่ในเรือนพฤหัสบดีนะครับก็ส่งผลให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่รักความอบอุ่น นะก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาหน้าหนาวแล้วใช่ไหม หน้าหนาวทุกคนก็ต้องการอุ่นนะ <laughs> แล้วก็เป็นเทวีโชคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากผู้หญิงมักเป็นส่วนใหญ่นะครับนะในดวงชะตาของคุณนะแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับที่ราศีธนูแล้วก็ราศีพฤษภนะเพราะฉะนั้นในช่วง เดือนธันวาคมนี้นะ Merry Christmas and Happy New Year นะครับเพราะฉะนั้นของขวัญปีใหม่นะโปรโมชั่นที่อาจารย์จะให้กับ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนนะครับก็ถือว่าเริ่มต้นได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยเมื่อคุณได้ดูคลิปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมาดูดวงชะตากับอาจารย์นะคุณสามารถจะฝากดวงชะตาได้ทันที นะไม่ว่าจะเป็น ราคาค่าบริการ 599 บาท หรือ 399 บาทก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าใครมาดูดวงชะตาอาจารย์ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปช่วงโปรโมชั่น สามารถฝากดวงชะตาได้ และอาจารย์ก็จะเขียนดวงชะตาของแต่ละคนเลยนะครับ นะแล้วก็อาจจะเอาไปใส่พานนะบูชาอยู่ที่หิ้งพระ เพื่อเสริมดวงชะตาให้คุณในด้านของโชคลาภและแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจที่จะมาดูดวงชะตาอาจารย์ คุณก็จะได้สิทธิพิเศษ อาจารย์ก็จะเขียนดวงชะตานะก็จะมีพื้นดวงชะตาของคุณ แล้วก็ชื่อนามสกุลของคุณนะแล้วก็จะมาใส่พานแล้วก็ วางไว้ที่หิ้งพระเพื่อบูชาเสริมดวงชะตาให้กับคุณถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกๆคนเลยนะครับคุณจะได้มีโชคมีชัยนะ ถือว่าเป็นมงคลด้วยนะครับอาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับของอาจารย์นะครับไม่ต้องห่วงอาจารย์ก็จะเสริมดวงชะตาให้แต่ละคนนะ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขมีแต่ความสุขกันทุกๆคนเลยนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับอิทธิพลดาวมฤตยูนิโคจรพักองศา ในวันที่1ธันวาคม 2565 นะ เวลา 15:11 น.นะครับดาวมฤตยูนี้พับเข้าสู่ราศีเมษอยู่ในภพกระดุมพระในภพการเงิน นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาดวงคุณนะมักจะหงุดหงิดในเรื่องของเงินเงินทองทอง โน่นนี่นั่นนะครับถือว่าชะตาชีวิตของคุณในช่วงนี้เจ้าชะตาเนี่ยมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับหรือดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นคนที่หมุนเงินเก่งก็ได้ หมุนไปนู่นไปนี่ไปนั่นแหม คนรวยก็อย่างเงี้ยนะ มีตังค์เนี่ยก็หมุนไปนะแหมราหูก็ <laughs> ค้นทรัพย์อยู่แล้ว มนุษย์ยูยังมาช่วยจ่ายต่างหากเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับของชาวราศีมีนในช่วงนี้นะ ถึงประมาณช่วงเดือนมีนาคมวันที่8ประมาณนี้นะครับปี66นะอันนี้มาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์นี้จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นมหาจักรในวันที่8ธันวาคม 2565 เวลา 2:48 น.เนี่ยศุกร์นี้เสริฐเข้าสู่ภพกัมมะ ถือว่าดวงชะตาชาวราศีมีนเนี่ยคุณจะเป็นคนที่รักในการทำงานมาก ในช่วงนี้คุณรักงานในการทำงานมากเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าคืนนี้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยนะครับ เสียเนี่ยติดพิษนาคเนี่ยตั้งแต่เวลาประมาณวันที่28นะ28ตุลาคมนะครับไปเรื่อยๆนะเสียไปถึงนู่นเนี่ย วันที่21ก็คือก็จะดีวันที่22ธันวาคมปี65นี้อันในเดือนนี้แหละนะ22ธันวาไปแล้วดวงชะตาคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย ในช่วงนี้คุณจะประสบผลความสำเร็จในทุกๆอย่างเลยนะครับแต่ถ้าคุณมีปัญหาอะไรในช่วงนี้ก็แล้วแต่ จำไว้ อย่าใช้อารมณ์อย่าวู่วาม ต้องมีสติเท่านั้นจะทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยในสิ่งต่างๆนะครับมีสติมีปัญญาทุกอย่างก็จะผ่านพ้นได้อันนี้แน่นอนของชาวลัคนาราศีมีนนะครับถ้าคุณมีอุปสรรคในด้านของการงานก็จะมีในช่วงนี้เนี่ยแหละพอหลังจาก22เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยอันนี้ฟ้าเปิดแล้ว ชีวิตคุณจะประสบผลความสำเร็จในทุกๆอย่างเลยนะครับในดวงชะตานะแต่ว่าดาวศุกร์มาอยู่ในภพกรรมานี้ศุกร์เป็นดาวเจริญภพสัจจะ เพื่อนฝูงก็จะช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานให้กับชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างดี และดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การที่จะต้องติดต่อสื่อสารงานต่างถิ่นต่างแดนไกลถือว่าประสบผลความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะติดต่อในเรื่องของการงานดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรแต่อาจจะเหนื่อยก่อนในช่วงแรก สุดท้ายก็สำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ รักในการทำงานนะแล้วก็ถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงาม การทำศัลยกรรมตกแต่งในช่วงนี้ต้องระวังเพราะดาวประจำตัวเสีย นะต้องรอบคอบให้มากพอหลังจาก22ธันวาไปแล้วเนี่ยดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับในดวงชะตาของคุณ นะ มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวที่นี้จะย้ายราศีเนี่ยนะครับตำแหน่งก็เป็นเทวีโชคนะในวันที่16ธันวาคม2565เวลา 21:35 น.อาทิตย์นี้ก็โคจรเข้าสู่ภพกัมมะ อุปสรรคปัญหานะเป็นงานของเจ้าชะตาแสดงว่าจะต้องมีงานที่ต้องเข้ามาแก้ไขทำให้มันดีขึ้นนู่นนี่นั่นแก้ไขให้ประสบผลความสำเร็จจะถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของชาวราศีมีนและคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคในช่วงเดือนนี้ด้วย นะครับจะประสบผลความสำเร็จนะโชคใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่าดีจะมีโอกาสได้ทำสัญญาธุรกรรมต่างๆนะครับประสบผลความสำเร็จนู่นนี่นั่นในเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับแล้วส่วนในด้านของความรักเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนพีคมากตั้งแต่22เป็นต้นไปความรักมีโอกาสที่จะหวนกลับมาไม่ว่าจะเก่าและใหม่ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าชาวราศีมีนจะเลือกใครนะในดวงชะตาคุณยังมีเวลาจนถึง19เมษายน2566นะครับถ้ากลับมาก็เราก็ดูให้ดีแล้วกันนะจะเป็นคู่บุญหรือคู่เวรคู่กรรมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับอาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วในคลิปดูดวงชะตาปีใหม่ 2566 นะแต่ถ้าดวงชะตาใครในด้านของความรักช่วงนี้ยังไม่ได้เลิกกันก็ต้องใจเย็นนะครับอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันดีที่สุดนะอาจจะมีเรื่องอื่นอาจทุกข์ใจอยู่บ้างนะครับนะ โอเคอันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันเลยนะ ดวงชะตาพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่ 23 ธันวาคม 2565 เวลา 16:54 น.พระจันทร์ดับอยู่ที่ ราศีธนูในภพกัมมะวันนั้นต้องระวังเรื่องของการงานให้มากจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับความเสียหายนะ ต่อมา เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วแหมอย่าต้อง ขอค่ากาแฟกับชาวลัคนาราศีมีนหน่อย <laughs> เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้ว นะอย่าลืมนะช่วยกดปุ่มขอบคุณให้กับอาจารย์ด้วยนะแล้วก็คุณจะ สนับสนุนช่องรายการให้กับอาจารย์ได้เลยนะจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะของชาวลัคนาราศีมีนนะครับถือว่าจะได้ ช่วยสนับสนุนอาจารย์นะจะได้มีกำลังใจดีนะจะได้มาพัฒนาช่องให้มันดีขึ้นอุปกรณ์ต่างๆเสียงจะได้ใสขึ้นนะ เพราะฉะนั้นพระจันทร์ก็จะเพ็ญในวันที่8ธันวาคม2565นะครับ เวลา 10:54 น.นะเพราะฉะนั้นพระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ภพสัชชะดีมาก ในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงการเดินทางจะประสบผลความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดี คุณมีโอกาสได้พบสังคมใหม่ๆและโอกาสใหม่ๆที่ดีมาถึงคุณแล้วของชาวลัคนาราศีมีน รวยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีมีนก็จะมีแต่เรื่องที่ดีๆเข้ามานะครับไม่ต้องห่วงอุปสรรคปัญหาก็เล็กน้อยพอหลังจาก22ธันวาไปแล้วก็ดียาวโลดไปตลอด ทั้งปี 2566 เลยนะครับในดวงชะตาของคุณ นะแต่ก็ต้องระวังการเงินนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ โอเคนี่ครบแล้วของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกคนโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการ นะครับเนื่องด้วยเทศกาล Merry Christmas นะ and Happy New Year ก็ขอให้สมหวังในทุกประการคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งนะครับแล้วกดปุ่มขอบคุณเพื่อสนับสนุนช่องรายการให้กับอาจารย์ด้วยนะครับนะก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับแหมนะใครสนับสนุนช่องรายการให้กับอาจารย์ขอให้คุณร่ำรวยเงินทองประสบผลความสำเร็จตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปและรวยตลอดไปเลยนะครับนะสาธุสวัสดีปีใหม่ครับรวย